สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำการใช้มือถือเป็นกล้อง webcam ครับ ก็คือเนื่องจากว่าเราใช้กล้องหน้าของโน้ตบุ๊กเนี่ย ซึ่งความละเอียดมันคือ 720p แล้วพบว่าภาพมันไม่ชัด สีมันก็เพี้ยนนะ แล้วพอภาพไม่ชัดสีเพี้ยนเนี่ย พอเราใช้ไอ้เจ้า Chroma Key จะเห็นว่าข้างหลังมันแวบๆ เห็นไหมฮะ ในนี้มันจะมีภาพอยู่2ภาพ ภาพหนึ่งเกิดจากด้านซ้ายเนาะ ด้านซ้ายเกิดจากการใช้กล้องมือถือนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยเกิดจากการใช้กล้องจากโน้ตบุ๊กนะฮะ จะเห็นว่าภาพจากโน้ตบุ๊กเนี่ยสีนี่คือภาพจากโน้ตบุ๊กสีมันจะซีด ส่วนภาพจากมือถือนะครับ สีมันจะสดกว่า แน่นอนเพราะว่ากล้องของมือถือมันก็ต้องดีกว่ากล้องของโน้ตบุ๊กอยู่แล้วชัวร์นะครับ เพราะนั้นถ้าใช้มือถือระบบ Android เนี่ยแล้วก็มีขาตั้งกล้องอยู่แล้วนะฮะ มีสาย USB อยู่แล้ว เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ ลงโปรแกรม 1 ตัวในราคาที่ถูกมากเลยคือ 125 บาท เราก็จะประหยัดตังการซื้อ webcam ไปได้ 4,600 กว่าบาทนะครับ เนี่ย อันนี้คือ webcam ที่ผมดูไว้ เพราะว่าไอ้เจ้ากล้องตัวเนี้ยของโน้ตบุ๊กเนี่ยสีไม่ชัดเลย ไม่ได้เรื่องนะครับ ก็อยากจะเปลี่ยนเป็น webcam พอเราเข้าไป search ดูเราก็พบว่าเฮ้ยจริงๆ เราก็ใช้มือถือเครื่องเก่าเนี่ยทำเป็น webcam ได้ เดี๋ยวเรามาแนะนำกันครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องเข้าไปที่ Android แล้วก็โหลดโปรแกรมนี้มาครับ ชื่อว่า droidcam X Wireless Pro Webcam Pro นะฮะ ซึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ยจริงๆ ตอนแรกถ้าจะเริ่มทำ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือบางคนอาจจะใช้งานได้ไม่ work เนาะ ก็แนะนำให้ไปโหลดตัวฟรีมาก่อนนะฮะ เขามีตัวฟรีอยู่ที่ตรงนี้ นี่ Droid Camera droidcam Wireless Cam Pro นะครับ ตัวนี้เป็นตัวฟรี คือตัวฟรีกับตัวเสียเงินเนี่ยมันแตกต่างกันนิดนึง ตรงนี้ฮะ แตกต่างกันตรง panel ข้างล่างเนี่ยครับ มันใช้งานไม่ได้ ถ้าเป็นตัวฟรี แต่ว่ามันก็จะทดสอบได้ว่าภาพมันขึ้นไหม มันมี delay ไหมอย่างเงี้ย 1 2 3 4 อย่างเงี้ย ไม่มี delay เลยนะครับ เพราะว่าผมใช้สาย USB นะขั้นที่ 1 ก็คือลงโปรแกรมบนมือถือนะครับ ถ้าไม่แน่ใจลงตัวฟรีไปก่อนนะครับ ถ้ามันใช้ได้แล้วค่อยไปซื้ออยู่ที่ราคา 125 บาทนะ ขั้นที่ 2 มาลงโปรแกรมใน PC เราครับ เข้าเว็บนี้เลย Dev47 Apps อันนี้นะครับ แล้วก็ โหลดไอเนี่ย Droid Camera Wireless Webcam นะครับ โหลดตรงนี้นี่นี่นี่ Download PC Client ก็จะมีเวอร์ชันของ PC แล้วก็ Linux นะ โหลดเวอร์ชัน PC เข้าไปเลยปึ๊บ แล้วก็อันเนี้ยฮะ 6.01 คือมันต้องการ 2 โปรแกรม โปรแกรมหนึ่งอยู่ที่มือถือเรา อีกโปรแกรมหนึ่งอยู่ที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ แล้วก็โหลดเข้ามาปุ๊บ เสร็จแล้วก็ ที่นี่เนี่ย เมื่อโหลดเสร็จแล้วเราก็สามารถจะใช้งานได้เลยนะ มันง่ายขนาดนั้นเลย ที่ตัวโปรแกรมเนี่ยฮะ มันจะมีหลาย option option แรกคือเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi แต่ผมลองแล้วการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi เนี่ย มันทำให้ภาพมันกระตุกนะฮะ คือมันมี delay อะอย่างเงี้ย1 2 3 4 5อย่างเงี้ยไม่มี delay เห็นป่ะ แล้วสีมันชัดมากเลยอะคือสีมันค่อนข้างสมจริง แต่ว่าอันนี้เป็นการถ่ายตอนกลางคืนนะฮะ ใช้ไฟ ไม่ได้ใช้แสงธรรมชาตินะ มันก็เลยอาจจะรู้สึก เพี้ยนๆไม่หน่อย แต่ก็คือดีกว่าไอ้เจ้ากล้อง webcam ที่อยู่อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งคือข้างนี้ ข้างไหน ข้างเนี้ย เยอะมากๆนะฮะ ไอ้เจ้ากล้อง webcam นี่คือสีแย่เลย หน้าเหมือนซอมบี้นะครับ เอาล่ะ พอเราโหลดแอปตัวนี้มาแล้วเนี่ย โปรแกรมตัวนี้เราก็เลือก option ที่ 2 ครับ คือ USB ซึ่งครั้งแรกพอเราเลือก USB ปุ๊บเนี่ย แล้วกด connect มันจะ connect ไม่ได้ฮะ เหตุผลที่มัน connect ไม่ได้เนี่ยเขามี FAQ ในนี้บอกอยู่ นะ ก็คือกดข้างล่างนี้เลย next มองไม่เห็นเนาะ ผมต้องเอาหัวผมหลบก่อน ชึบ นี่ ตรงนี้ สีส้มๆเนี่ยนะครับ คือการ set up ในขั้นต่อไปปั๊บ อันนี้เขาก็จะสอนว่าเราจะ set up ด้วย USB ก็คือ option นี้นะครับ option นี้ กดเข้าไปเลย ในนี้ครับ ก็จะบอกว่าถ้าในกรณีที่เป็น USB ให้ทำขั้นตอนดังนี้ 1 2 3 4 5 ขั้นตอน เราก็จะได้ ผมแนะนำคร่าวๆ เขาบอกว่าขั้นแรกเนี่ย ให้เราไปโหลด driver มาก่อน driver ของตัว มือถือ นะครับ คือ เราต้องบอกมือถือของเราว่าเราจะใช้ USB ในการเชื่อมต่อ นะฮะ เพราะนั้นมือถือของเราต้องไป set up ก่อน อยู่ที่ประมาณที่เบอร์ 3 เนี่ยนะครับ on the phone set up ไปที่ developer option ซึ่งไอ้เจ้าตัว developer option เนี่ย มันซ่อนอยู่ เมื่อกี้ผมพยายามลองทำก็ใช้เวลาพอสมควร สำหรับมือใหม่ Android อย่างผมนะ มันซ่อนอยู่ เราต้องเข้าไปที่ setting ครับ แล้วก็ไปกดที่ build number 7 ครั้ง ตรงนี้ กดที่ build number 7 ครั้ง จากนั้นเนี่ย เดี๋ยวนะ เอากล้อง webcam ปิดไปก่อนนะ รู้สึกว่าภาพมัน ไม่ถูกชะตานะ ปิดไปก่อนปั๊บโอเค ดูแต่หน้าผมชัดๆ จากกล้องมือถือนะครับ แล้วก็กด build number เนี่ย 7 ครั้งนะฮะ พอเราได้ 7 ครั้งแล้วเราออกมาหน้าจอข้างนอกมันจะปรากฏ developer option ขึ้นมาครับ ให้เราเข้าไปที่ developer option แล้วก็ไปทำขั้นตอนที่ 4 เลย ขั้นตอนที่ 4 บอกว่า ให้เรากด allow USB debugging ก็คือการเพิ่มความสามารถของ USB ให้มันเชื่อมต่อกันได้นะฮะ สำหรับ <coughs> อันนี้ผมใช้ Note 10 มันเป็น Android เวอร์ชัน10 ละตอนนี้ ผมก็หาเมนูนี้ไม่ค่อยเจอ ผมก็ไปดูที่ลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับ ดูที่ลิงก์นี้ เขาก็จะสอนเพิ่ม ว่าให้ทำยังไง ให้กดยังไงอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยมีลูกศรก็ค่อนข้างชัดเจนนะ ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษผมว่ามันตรงเลย แต่ถ้าภาษาไทยก็เดาๆเอาหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้า Option ตัวที่เป็น Developer แล้วเลือก Allow USB Debugging ทีนี้ก็จะจบในฝั่งของมือถือละ ต่อไปเราก็ทำในฝั่งของคอมพิวเตอร์ครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยเราต้องไปลง driver ของ ไอ้เจ้า มือถือของเรานะฮะ ต้องไปโหลดอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวนะผมเช็คก่อน Find driver for your device อ่ะที่นี่อยู่ที่เบอร์ 2 นะครับ เมื่อกี้ผมข้ามขั้นไปต้องทำ2ก่อนแล้วค่อยทำ3แต่จริงๆตอนผมทำ3ก่อนแล้วค่อยทำ2ได้เหมือนกันอ่ะกดเข้าไปที่ลิงก์ตรงนี้ ที่ 2 นะครับ เปิดลิงก์เข้าไปเลยปั๊บ เนี่ย ในนี้เราก็เลือกเลยว่ามือถือเรายี่ห้อไหน Acer Asus BlackBerry ของผมเป็น Samsung ผมก็เลือก Samsung ปุ๊บ แล้วผมก็ไปโหลดเนี่ยฮะ driver ของ Samsung เป็น USB driver ก็โหลดจากเว็บของ Samsung เลย โหลดตัวนี้ขึ้นมา ผมก็ set up อะไรให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเนี่ย มันก็เสร็จสิ้นกระบวนการแล้วครับ ผมก็ connect เลย ก็คือกลับเข้ามาที่ โปรแกรมตัวนี้ โดยที่ในมือถือ ผมก็จะต้องเปิดโปรแกรม แล้วผมก็เข้าตัวนี้ Droid Camera Client เนี่ย แล้วเลือก Start ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลอง stop ก่อน ดูซิจะเป็นยังไง หน้าผมก็ค้างไปเนาะ อันนี้ยังอยู่นะฮะ ผม stop เสร็จปุ๊บ ใน option แรกเนี่ย มันให้เรากรอกรหัส IP นะครับ อันเนี้ยสองอันเนี้ยต้องอยู่วงแลนเดียวกันนะ ถ้าเราใช้ option แรกมันจะมี delay แต่ว่าเราจะใช้ option ที่ 2 แต่ว่าเรากรอก IP เข้าไปก่อน คือในโปรแกรมมือถือเนี่ยจะมี IP ตัวนี้กรอกเข้าไป แล้วก็ไปที่ option ที่ 2 ปั๊บ อย่างนี้นะฮะ แล้วกด start เลยปึ๊บ มาละ เรียบร้อยนะครับ ก็ ลองใช้ดูครับ นี่ผมก็ใช้เวลาประมาณนึงในการที่จะหาวิธีว่าที่บ้านก็ยังมีมือถือที่ เป็น Android ที่ไม่ได้ใช้เนาะมีอีกเครื่องหนึ่งเดี๋ยวจะเอาอีกเครื่องหนึ่งมาลงโปรแกรมแล้วก็ลองทำเป็นเว็บแคมทีนี้ภาพเราก็จะชัดละ สีผิวหนังเนี่ยเราก็จะชัดละ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวถ้าเป็นตอนกลางวันเนี่ยที่แสงสว่างมันรอบห้องมันดีกว่านี้มันจะชัดแล้วก็ข้างหลังเนี่ยไม่มีอาการที่มันเป็นแบบ เบลอๆนะฮะที่เป็นซ่าๆแบบตอนที่เราใช้เว็บแคมนะครับเดี๋ยวเปิดเว็บแคมให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันนะครับ เป็นไงฮะ หล่อขึ้นเยอะเลยนะใช่ไหม <laughs> สีผิวก็เป็นสีผิวนะครับตัวเว็บแคมก็คือตัวนี้นะฮะตัวกล้องมือถือคือตัวนี้นะครับ แล้วก็อาการซ่าๆแถวๆตรงเนี้ย ก็ไม่มีละนะฮะ โอเคมันเหมาะมากเลยก็เชื่อว่าถ้าซื้อ เว็บแคมเนี่ย 4,000 กว่าบาทเนี่ยมันก็น่าจะดีประมาณนี้แหละ นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะดีกว่าหรือเปล่าแต่ตอนนี้คิดว่าไม่ซื้อละ <laughs> จ่ายแค่125 บาทแล้วจบเลยนะครับโอเคครับยังไงก็ แนะนำลองทำกันดูลองใช้กันดูครับก็จะได้ภาพที่ดีขึ้นเยอะเลยเยอะมากๆเลยนะครับชอบมากเลยจนทนไม่ไหวต้องเอามาแชร์ นะลองดูครับสวัสดีครับ